ความเข้มขลังที่ชาวระนองยังคงสืบทอดปฏิบัติกันมาอย่างเหนียวแน่น เมื่อถึงช่วงวัน9ค่ำเดือน9ตามปฏิทินจีน ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดระนอง รวมถึงผู้ที่มีจิตศรัทธาจะร่วมละเว้นการฆ่าสัตว์ งดอาหารที่มีเนื้อสัตว์ พร้อมทั้งถือศีลทำบุญทำทาน เพื่อชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ในช่วงประเพณีถือศีลกินผัก ที่ศาลเจ้าเทียนทรงเซ้งโบ้ศาลเจ้าที่มีผู้ศรัทธาเข้ามากราบสักการะเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งในการคุ้มครองดูแล ขอพรในเรื่องราวต่างๆ โดยเมื่อมองให้ลึกลงไปแล้ว การบูชา การสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปรียบดังสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ที่มีจิตศรัทธา ที่ถือว่าใกล้ตัวและง่ายที่สุด เป็นเส้นทางของการตระหนักถึงการทำดี เป็นการสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต และสุดท้ายก็จะเป็นการตอบแทนสังคม โดยศาลเจ้าจะมีพิธีกรรมในรูปแบบต่างๆ ทั้งม้าส่ง การแสดงอิทธิฤทธิ์ การสร้างกำลังใจ การดูแลรักษา การสะเดาะเคราะห์ ตามความเชื่อเพื่อการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจระหว่างศาลเจ้าและประชาชนในชุมชน
ก็อยากให้ ประชาชนหรือว่าคนที่ว่ามีจิตศรัทธาที่เกี่ยวกับ ทางสายสัมพันธ์หรือว่าสายจีน หรือว่า วัฒนธรรมอะไรแบบนี้ครับ อยากจะสืบสานเพื่อที่จะให้มีการสืบสานตรงนี้ แล้วก็ให้ลูกหลานเนี่ยได้มาปฏิบัติในการที่ว่าได้ถือศีลกินผัก
นายฉัตรชัยนินวิเชียร ประธานชมรมอาร์มจังหวัดระนองกล่าวว่า จุดเด่นของอาร์มหรือศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดระนองนั้น มีความสามัคคีอย่างแน่นหนัก และประชาชนชาวระนองเอง ต่างก็มีความศรัทธาที่เชื่อมั่นแรงกล้า สิ่งที่แสดงออกได้ชัดเจนโดยเฉพาะในช่วงถือศีลกินผัก คือจังหวัดระนองจะมีการจัดงานประเพณีถือศีลกินผัก สานสายศรัทธาสองแผ่นดิน ไทยเมียนมาอย่างยิ่งใหญ่ การถือปฏิบัติเคร่งศีลละเว้นการฆ่าสัตว์งดการทานเนื้อสัตว์เพื่อบำเพ็ญบารมี ชาวระนองจะร่วมใจกันปฏิบัติอย่างแข็งขัน สำหรับในปี 2566 นี้ งานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดระนองจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 23 ตุลาคม ซึ่งภายในงานจะเป็นการรวบรวมความศรัทธาจากทั้งสองแผ่นดิน จะมีพิธีแห่พระใหญ่รอบเมือง การนุ่งขาวห่มขาว ถือศีล ร่วมปฏิบัติอันถือเป็นการบอกกล่าวและร่วมสืบสานประเพณีที่งดงาม
แก่นของความสำคัญของขนบธรรมเนียมประเพณีก็การถือศีลกินเจ การไหว้พระการสวดมนต์ซึ่งทางประเทศเมียนมาก็จะมีประเพณี พิธีคล้ายๆกับทางบ้านเราระนอง แล้วก็สามารถที่จะมาร่วมกันสาน ความสัมพันธ์ สานสายศรัทธาให้ทำงานร่วมกัน แล้วก็มี มนุษยสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กันในทางที่ดีครับผม
งานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดระนอง สานสายศรัทธาสองแผ่นดินไทยเมียนมา เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะบอกเล่าถึงความงดงามที่มากกว่าการถือศีลกินผัก หากแต่คือเรื่องราวของความศรัทธา อันเป็นแก่นของการยึดเหนี่ยวเพื่อการปฏิบัติตน การประพฤติตนในทางที่ดีที่ถูกต้อง สร้างความสามัคคี ซึ่งย่อมสร้างความสุขทั้งต่อตนเองและสังคมอย่างแท้จริง หนึ่งมื้อกินเจหมื่นชีวิตรอดตาย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองรายงาน